ชมก็มาพบกับนินลี่ขีกเช่นเคยวันนี้เราก็มาต่อด้วย walking dead part 2กันเลยนะคะขีดเลยโอ้โหไอเดียดีมากมิชนยิงไปที่ถังน้ำมันบนเรือโอ้โหเรียบร้อยโดดดีด <c oughs> มานี่ลูกถีบนี่พี่นับถือเลยมิชนเฮ้ยข้างหลังพีทบอกไม่ให้ฆ่าใครนะมิชนจัดเรียบนี่ยังไงเอาเฮ้ยไม่โดดละนั่นไงระเบิดเลยกลับมา ดาบก็ดาบสิมานี่โดนเป็นไงอ่ะเจมเจมผีดเลยอุ๊ยมันกำลังต่อยพิษหลบขวานสิพิษโดนคุณโอเคนะคนพวกนี้ไม่ต้องพูดเลยถ้าเราไม่ฆ่าเขา <ๆ S 1> เขาก็ฆ่าเราเร็วว่ายไปที่เรือกันเลยเร็วเร็วสิกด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 อหืเรือข้างบนก็ระเบิดอะไรเนี่ยลอยเกลือดเลยอะ่ะ ถึงแล้วขึ้นเรือไปเลยเอา้าพีทไปไหนอะไม่ได้มาด้วยเหรออย่าบอกนะโอ้โหอยู่โน่นกำลังไหว้ช้าจริงๆเลยพีทโอ้โหนี่ต้องมานั่งติดเครื่องอีกเหรอเนี่ยเอา้าเฮ้ยใครมาปล่อยมือยืนขึ้นสาวคนนี้หน้าสวยชื่อแค์หรืออะไรนี่แหละคนเนี้พวกแกขโมยของแล้วนี่ยังเลยอีกเหรอเราเอาหมดนั่นแหละดูข้างหลังสิคิดว่าฉันจะหลงกลพวกแกเหรอเป็นยังไงล่ะบอกแล้วว่าดูข้างหลังไม่เชื่อมิชนไปกันเถอะ โอ้หเรือ huh. วิ uh ่งเร็วมากหือร okay. right? uh ีบเลยตามพวกมันไปแต่เรือเร็วมากโอ้ยปืนใครจะยิงหลบไม่ชนหือบุดวิดโอ้โหตกลงเรารอดใช่ไหมเรียบร้อยหือเสร็จเกือบแน่เมื่อกี้เราพ้นนะคะ โหยใช้เวลาโหลดแป๊บหนึ่งอ่ะเป็นอย่างนี้ทุกทีเรียบร้อยค้นนะคะรอดมันไม่น่าเป็นแบบนี้เลยอ่ะคุณต้องเรียนรู้บ้างนะไม่จำเป็นต้องพูดด้วยดาบเสมอไปอ่ะดีกว่าการสับให้เละมันไม่สำเร็จเสมอไปนะคีไม่พูดนะให้เกตทะเลาะก,กับพีทไม่ให้ใช้ดาบทุกอย่างที่ผมพูดต้องฟังผมพูดก่อน ถ้าการพูดไม่ได้ผล,ผลเราเค่อยใช้ดาบของคุณถึงแล้วที่ไหนเนี่ยไปบ้านฉันเถอะโอเคต้องไปบ้านของแซมนะคะ as as ถึงแล้วเราถึงไหนเนี่ยโอ้โ,โหมีการหันไปดูด้วย โดนเราจัดเต็มๆนะฮะวิ่งสิมิชโชนจะรอให้มันมาก่อนหรือไงโอยพวกมันส่งสัญญาณเลื่อนเอาเจออะไรนั่นไงซอมบี้เพียบเลยทั้งป่าค่ะเสร็จแล้วงานนี้นี่คือหนีเสือป่าจระเข้ใช่ไหมมิชโชนโอ้โหยพวกมันยิงพุขอความช่วยเหลือนะคะเอาเสร็จเลยตอนนี้มิชโชนเราพร้อม เอาเฮ้ยใครยิงเสร็จแน่ๆเลยต้องพวกที่ตามมาแน่ๆเลยนะคะลบแซมใครยิงวะพวกมันยิงเราหาที่หลบเร็วคานสีคานหลบเลยอเร็วเร็วเลยไม่ชนเร็วเร็วเราต้องใช้จอยคานเองนะฮะเนี่ยสุดๆเลยอะ่ะโอ้ย เราอยู่ระหว่างโนมาหวังว่าพวกซอมบี้ดึงดูดพวกนั้นได้ไม่ใช่เราเอามาอีกตวงแล้วโอ้โหพวกมันโดนยิงสแสดงว่ารันโดยิงแน่ๆเลยนะในป่าคงจะหลอกล่อพวกนั้นได้แล้วจะทำยังไงใช่พวกเราผ่านวอล์กเกอร์ไปยังไงล่ะนั่นสีเยอะมากถ้าวิ่งก็โดนยิงหัวนะเอาละภาพจุงซอมบี้ก็มานะอย่างที่เคยทำดูนะนั่นไงนางจะทำยังไงคะงาน,นนี้ ต้องมีเอาซอมบี้มาให้นั่นนะนี่ไม่ตัดหัวหน้างานนี้แต่เสียบนะตัดแขนจับให้แน่นสิโอ้โหตัดไม่ขาดแนละ้วต้องดึงแขนออกด้วย,ยเร็วเร็วเลยคุยหืมบ้าเหรอม่ชนมาแล้วเอาอีกตัวงจัดเลยนี่ไงตัดแขนโอ้ย มัดที่คอคือไม่เหมือนเรื่องซอมบี้อื่นๆนะฮะที่เอาเลือดทาตัวแล้วก็เดินเฉยโอ,โ,โอ้โหมาเป็นโผงฮะงานนี้คือมันคงได้กลิ่นซอมบี้ด้วยกันนะแต่ซอมบี้พวกนี้มองไม่เห็นนะเฮ้ยไปไกล้เลยอย่ามาใกล้ไปโอ้ยน่ากลัวตอนนี้เราเดินได้แล้วอยู่ข้างๆฉันอย่าดุดิกละถ้าเราไม่เดินชนมันคงผ่านไปได้จะรอดไหมเนี่ยดูสิต้องผ่านวงไปนะ เฮ้ยเดินไปดิคือเราต้องใช้จอยเดินเองนะะเขาไม่เดินนะพวกกลุ่มนี้เกิดอะไรขึ้นเดินไม่โชนเดินเร็วๆเลยอเอามาแล้วขวาเอาโดนยิงโอ้โหเกือบนนะเอ้าวอย่าบอกนะวิโชนหลอนเนี่ยมันหลอนอะไรตอนนี้ กลางป่าเนี่ยนะมิชนเป็นอะไรจะบอกว่าหลอนว่าคงไม่ใช่อ่ะมิชนนี่หลอนตลอดอุย้ยตายเลยงานนี้จะบอกว่าไงดีอืมไม่มีอะไรหรอกไปต่อเถอะตรงไปเรื่อยๆโอ้โหยซอมบี้ตัวเมื่อกี้มิชนช้าๆสิเฮ้ยทำไงดีอื uh huh. ให้มันได้กลิ่นว่าเป็นเรานะบ้าเอ้ยหลบไปที่อื่นเลย คือทําไมต้องให้เราเดินด้วยอ่ะเดินเองกันไม่ได้เหรอคือต้องกดจอยเดินนะคะ <Okay. S 1> คือคีว่ามันลําบากกว่าพาร์ทที่แล้วหน่อยหนึ่งโอเคโอ้โหรันโดยิงทีละตัวเลยนะคะเราต้องไปนะอืม mm hmm. ใจเย็นนั่นนั่นนนอะไรอีกแล้วนะ่ะโอ้โหเยอะมากเลยอ่ะแต่มันไม่สนใจเรานะไม่อยากเชื่อเลยว่ามันจะเห็นผล ยังดีที่ผ่านมาได้นั่นละสิอ้าวมาแล้วรันโดถึงแล้วนะคะแล้วทำไงอะตอนนี้ยิงให้เรียบโอ้ยมันยิงเราวิ่งเข้าไปป่าเลยเร็วโอ้ยเสร็จเลยนะคะเราหนีสิงานนี้จะอยู่ทำไมละ่ะรันโดตามซะขนาดนี้วิ่งเข้าป่าแล้วนะตอนนี้เฮ้ยเหนื่อยให้ตายเถอะ หวังว่าพวกลูกเรือคงจะรอเรานะเราค่อยกลับไปถ้ามันเงียบแล้วหมายถึงพวกลูกเรือที่เรือเสียนะคะหวังว่าคงไม่นานเกินไปนะผมไม่ชอบให้โอ๊กอยู่นอกสายตาเลยอะ่ะมันมีทางลัดไปที่บ้านฉันด้วยถึงมันจะไม่ค่อยปลอดภัยก็เถอะโหเนี่ยนะทางลัดจะไปยังไงเหล็กมันกั้นอยู่ว่ะโอ้โหคือเราต้องปีนข้ามว่างั้นหรือว่ายังไงฉันไม่มันไม่แย่อย่างที่เห็นหรอกนะ ฉันรู้ทางมันเห็นผลโอเคแน่ใจเหรอว่าไม่อันตรายมันยังดีกว่าทางอ้อมเขาไปก็แล้วกันโอเคเป็นก็ปีนอะ่ะคือต้องรีบแล้วแหละถ้าเรารอดชีวิตจากตรงนี้ผมจะไม่บ่นเลยนะเรื่องไปทางนี้ one one. แรกกับฉันเคยเปีนตามกันขึ้นไปเสียงปืนพวกนั้นตามมาแล้วนะคะเราไม่มีเวลาแล้วไปเหอะตามมา โอเคนะรีบไปเลยหนีอุอ้ยมิชนตูดเธอหนักเกินไปหรือเปล่ามันเป็นทางลัดที่ยอดเลยอะไปเธอพีททางอื่นมันก็นานเกินไปป่ะกว่าจะถึงคือมันต้องมีคนหนึ่งล่วงลงมานะเชื่อสิอะไรสักอย่างเนี่ยโอเครีบปีนเลยมิชนอะไรจะลำบากขนาดนี้โอ้เอาต้องมานั่งเลือกด้วยไปไหนแล้วนี่ขวาแล้วกันนะเนาะ โอเคขึ้นเลยมิชนเร็วๆเอาโอ้โยแสดงว่าขวาไม่ดีโดดซ้ายต้องอย่างนี้สิฮทำไมต้องมามีของแบบนี้ด้เนะี่ยเร็วขึ้นรีบๆเลยหวังว่าคงตามไม่ทันนะพวกนั้นโอเคเราต้องรีบแล้วนะฮะอุ๊ยเอาไม่ชนจะล่วงโดดจับสิอะไรก็ได้จับให้หมดโอ้โหเหล็กอย่าพัง อย่าพังนั้นเลยยายาคุณโอเคไหมจับแน่นนะฉันไม่โอเคเลยแหละโอเคเราต้องไปแล้วเอาเสร็จละสี่พวกนั้นมารันโดพวกมันอยู่นี่ทางนี้ไอ้บ้าเอ้ยไปขวาปีนเลยปีนเร็วไม่ชนเร็วดิไปไหนดีเอาขวารีบเลยรันโดอย่าเพิ่งมานะ ให้ปีนถึงก่อนได้ไหมอ่ะอึ๊บหือย่าล่วงนะงานนี้เฮ้ยทำไมมันลำบากลำบนขนาดนี้ดูดีแล้วต้องเลือกใช่ไหมเนี่ยไปไหนดีขอขวาแล้วกันโอเคไม่ชนอย่าล่วงอีกนะขวาที่แล้วนี่พลาดไปละโอเคใกล้จะถึงแล้วหืมมันสูงมากเลยเนี่ยอุ๊ยเสี่ยวมากเลยอะ่ะโอ้ยโดดที่ไม่ชนนั่นลานโดมาจนได้เฮ้ยอย่ายิงดีนะที่กระสุนหมด เสร็จเลยเดี๋ยวจะช้าไอ้บ้าละด,ดย้ยยิงแบบรัวๆเลยอะ่ะโอ้โหทำไงเดี๋ยวรีบเลยมิชน,นเร็วใกล้ถึงแล้วมิชนโอเครีบเลยกดสิคือต้องเป็นเราตลอดนะที่ทำใกล้เสร็จแล้วอุ๊ยแซมโดนยิงอะ่ะมันยิงแซมตายแล้วทำไงดีเนี่ยโอ้โหเหล็กก็จะพังออ้ยเอ้ย นั่นไงเหล็กพังแล้วด้วยทําไงดีละทันนี้ช่วยด้วยทําไงโอ้ยไอ้บ้าเอ้ยปืนก็ใช้ไม่ได้ผลทํายังไงดีเนี่ยหลบสิวะแซมกระโดดโอเคนะเดี๋ยวคีขอจบแพทนี้ติดตามแพทหน้านะคะยังไงก็รอติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ